สวัสดีค่ะ พบกันอีกคลิปนะคะ กับช่อง Panita ป้าอ้อน Aonna Norway นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ คลิปนี้ไปทำไส้ขนมเทียนกันนะคะ ขนมเทียนคือไส้เค็มนะคะ สูตรนี้นะคะ ก่อนอื่นก็พามาซื้อถั่วกันก่อนนะคะ ใช้ถั่วหนึ่งถุงนะคะ สูตรนี้นะคะ น้ำตาลปึกห้าก้อน ประมาณสองร้อยสิบห้ากรัมค่ะ ก่อนอื่นก็ทำความสะอาดถั่วแช่ไว้สามชั่วโมงนะคะ แล้วนำมาล้างทำความสะอาดอีกทีนะคะ ค่อยเอามานึ่งนะคะ นึ่งทั้งหมดประมาณสามสิบนาทีนะคะ เพื่อถั่วฟูถั่วนุ่มนะคะ หลังจากนึ่งเสร็จชั่งน้ำหนักได้แปดร้อยยี่สิบกรัมค่ะ ของที่จะต้องเตรียมนะคะ คือหอมแดงหกสิบกรัม กระเทียมหนึ่งกลีบนะคะ นำมาสับให้เรียบร้อยค่ะ เมื่อเรามีของครบแล้วนะคะ ของทุกอย่างชั่งตวงเรียบร้อยแล้ว เตรียมไปผัดกันค่ะเราตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไปตามความเหมาะสมนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เมื่อน้ำมันร้อนแล้ว เรานำหอมกระเทียมนะคะ เรานำมาผัดให้หอมนะคะ ผัดพอเหลืองๆพอนะคะหมั่นคนด้วยนะคะ เมื่อทุกอย่างเหลืองแล้วก็หอมแล้วนะคะ เอาถั่วลงมาผัดเลยค่ะ ใส่ถั่วลงแล้วก็เติมน้ำตาลปึกลงไปเลยนะคะ นำไปผัดพร้อมกันเลยนะคะ ช่วงขณะที่เรามองเห็นอาจจะร่วนแล้วก็แห้งสักนิดนึงนะคะ ค่อยๆหยดน้ำลงไปนิดๆหน่อยๆนะคะ เพื่อให้ความชุ่มชื้นในขณะที่เราผัดนะคะ เพื่อให้น้ำตาลละลายได้ดีค่ะ เติมเกลือลงไปหนึ่งช้อนชานะคะ สูตรนี้จะไม่มีกลิ่นรุนแรงของกระเทียมนะคะ แล้วก็จะไม่มีกลิ่นรุนแรงของพริกไทยนะคะ เพราะว่าป้าอ้อนจะไม่ใช้กระเทียมกับพริกไทยนะคะ ไปใช้กระเทียมนิดหน่อยนะคะ แต่ไม่ใช้พริกไทยค่ะ เราก็ผัดบดๆบี้ๆไปแบบนี้นะคะ จนฝ่าน้ำตาลกับถั่วเข้ากันได้ดีนะคะ ถ้าอยากให้เหนียว ให้ถั่วเหนียวแล้วปั้นได้ง่ายก็หยดน้ำมันพืชลงไปนิดๆหน่อยๆนะคะ สังเกตดูแล้วก็ใช้วิจารณญาณดูค่ะ ผัดผัดกดกดแบบนี้ค่ะ น้ำตาลกับถั่วจะเข้ากันได้ดีนะคะ เราไม่ต้องให้ไส้แฉะมากนะคะ เทคนิคก็คือ หยดน้ำมันลงไปนิดๆหน่อยๆค่ะ เมื่อผัดเสร็จแล้วนะคะ หรือว่าคิดว่าได้แล้วเราก็นำมา พักนะคะ แล้วก็ใช้มือนวดนิดๆหน่อยๆนะคะ เพื่อให้ทุกอย่างเกาะกันได้ดีค่ะ ต่อมาเรามาเตรียมตัวปั้นเป็นก้อนเลยนะคะ เราชั่งประมาณก้อนละ สิบสี่ กรัมนะคะ ก็จะได้ทั้งหมดประมาณ ห้าสิบสี่ ลูกนะคะ ได้ไส้เค็ม ห้าสิบสี่ ลูกค่ะ เรามาปั้นกันจน เสร็จเลยนะคะเพื่อนๆ เพื่อเราจะเตรียมตัวห่อนะคะ ก็จะได้ไส้เค็มประมาณนี้นะคะ สูตรนี้รับรองว่าอร่อยนะคะ ไม่มีกลิ่นกระเทียมมากมาย แล้วก็ไม่มีกลิ่นพริกไทยมากมายนะคะ ถ้าใครชอบสูตรนี้ก็ฝากกดไลค์และกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับป้าอ้อนด้วยนะคะ แล้วจะมีคลิปที่ ห่อขนมเทียนให้ชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ ก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะ อย่าลืมตามชมนะคะ การห่อขนมเทียนของ ฉบับของป้าอ้อนนะคะ สวัสดีค่ะ